เอาเลยครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีกันด้วยนะครับกับช่วงเช้าวันที่สดใสวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่กาชา part 2เข้าแล้ว นะก็ถ้าเกิดว่าใครเขามีเพชรเตรียมกันไว้ดีๆก็น่าคงจะตื่นเต้นใช้ได้แหละแต่แบบสำหรับผมที่แบบว่าเพิ่งโชคเลือดกับไอ้ซามัสใน part แรกไปเนี่ยก็ ไม่ค่อยเหลือเพชรเท่าไหร่นะครับยังดีที่ว่าผมเอาเพชรสำนึกบุญคุณอะแลกตั๋วลุงซึ่งมันพอมีลุ้นได้ไงถ้าเกิดว่าผมไม่ได้แลกตั๋วลุงเนี่ยผมจะได้ลุ้นแค่2 multi เองซึ่งแม่งถ้าทำเป็นคลิปแล้วอะแม่งเปิดไม่ถึง4นาทีแน่นอน ก็นะครับผมแอบจะเศร้านิดนึงก็ไม่มีเพชรเปิดแล้วแต่ว่าก็ยังมีเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับมาลุ้นกันว่าด้วยจำนวนเพชรอันน้อยนิดแค่นี้มันจะออก LR อะไรบ้างนะครับจะออกตัวใหม่เลยไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะเพราะถ้าเกิดว่าเราโชคดีพอเนี่ยมันก็ออกตั้งแต่ตั๋วลุงใบแรกแล้วล่ะนะครับก็มาเรามาลีลาก่อนจะเปิดแล้วกันนะครับนี่คือตู้หน้าตาตู้นะครับ ที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือมันมีการลดโปรโมชั่นด้วยในการเปิดรอบแรกมั้งนะรอบแรกใช้แค่30เพชรเองในการเปิด1 multi แล้วก็รอบ2รอบ3เนี่ยมันจะใช้50เพชรแล้วก็มีฟรีตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นเปิด50เพชร3ครั้งฟรี1ครั้งแต่ว่าเนี่ยมีลดราคามาให้ด้วยซึ่งก็ช่วยให้คนเล่นที่แบบว่าไม่ค่อยมีเพชรเหลือแล้วเนี่ยเปิดได้เร็วขึ้นเปิดได้ง่ายขึ้นหน่อยนะครับก็มาดูตู้ของทังก่อนละกันนะครับอ่ะนี่คือตู้ทังนะฮะของเซิร์ฟเวอร์ GB ก็ประกอบไปด้วยทังตัวใหม่ที่ภาพ ASR โคตรสวยนะฮะผมว่าภาพ art ทังอะเท่กว่าโกฮังอีกดูดิ ดู art TUR มันนะ ไอ้เหี้ยเท่มาก <laughs> นะครับแล้วก็ art ร่าง LR ร่างนี้มันก็เท่เหมือนกันชอบ art มากๆเลยนะครับมีทั้งตัวใหม่มี LR โกนกนะครับที่ก็ยังเก่งอยู่เนาะมี LR บูมาที่เก่งมากๆนะครับใครได้มาถือว่าคุณโชคดีมากเลยหรือว่าก่อนหน้านี้ใครได้หลุด rate มาคือแบบคุณโชคดีมากแหละ LR บูมานี่เก่งนะครับเป็นตัวละครสุดยอด support ของลูกทีมเลยก็ว่าได้ที่มันอยู่นะ LR สามัดม่วงเอาไว้เสริมทัพให้กับทีมโกคูแบ็กใน part 1นะครับ โกฮังกับทังรู้สึกว่าแม่งกลับมาบ่อยมากเลยใครรู้สึกเหมือนกันบ้างว่าโกฮังกับทังแม่งวนตู้บ่อยมากอะตู้ไหนที่เป็นตู้เหรียญเขียวเหรียญเหลือง rate คูณ2เนี่ยไอ้ LR โกฮังกับทังจะมาบ่อยมาก เห็นมันวนกลับมาหลายรอบแล้วนะครับมี LR โกคูแบ็กม่วงด้วยซึ่งการที่มันใส่เข้ามาในตู้แบบนี้มันจะมีเศษ ECA หรือเปล่าเนี่ยฮะทำไมถึงใส่เข้ามาเนี่ยฮะ ยังไงให้มันตรงธีมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายด้วยโกคูก็อตกับฮิโตะ LR นะครับก็ โอเคหน้าตู้นะครับดีๆก็มีแค่บูมากับพวกโกนกแล้วก็ทั้งตัวใหม่ซานมัดอะไรก็ว่านไปนะครับส่วนตู้โกฮังก็นี่ครับ เป็นตู้ที่มีเหรียญเขียวเยอะกว่าตู้ทั้งเพราะว่ามีโกฮัง future ตัวใหม่ที่รู้กันนะครับเก่งแน่นอนนะครับมีโกเรนเจอร์เหรียญเขียวที่กลับมาอีกครั้งมีเอามาคูลเลอร์เมทัลที่เก่งเฉพาะทีมนะได้มาก็ต้องไปปั้นทีมแม่งอีกไปเล่นทั่วทีมคูลเลอร์ทีมเมทัลคูลเลอร์ของแม่งอะนะฮะแล้วก็นี่ที่สำคัญเลยคือบูฟ้ากลับมานะครับบอกว่าเรียกว่ากลับมาเป็นข้างตู้เพราะมันคือตัวละคร LR ปกติอยู่แล้วเราสามารถลุ้นเปิดหาได้ซึ่งบูฟ้า LR ก็เก่งเหมือนกันนะครับตัวนี้เก่งมากๆด้วยมีเจเนมบ้าเหลืองที่ หลายคนอาจจะเบื่อหน้าแต่ผมไม่เคยมีเลยนะครับซึ่งได้มาจะดีมากเพราะกูอยากได้มันมานานเหลือเกินเนี่ยไม่เคยออกสักทีไม่รู้หายไปไหนมี LR โกคูโกฮังปล่อยขึ้นเต่านะตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่ damage แรงนะครับเป็นตัวละครสาย nuke damage แล้วก็ปิดท้ายด้วย LR โกคูพิกโกโลสีเหลืองที่ก็ยังเก่งนะครับแต่ว่าเล่นไม่ค่อยได้ไปอยู่ในทีมไหนเท่าไหร่เพราะว่าแคทมันน้อยนะครับเล่นแค่พวกทีมจอยฟอร์สอะไรอย่างนั้นแหละนะนี่แหละนี่คือตู้หน้าตู้ของทั้งสองตู้นี้นะครับก็เปิดแล้วแต่ตามที่คุณต้องการนะครับคุณขาดตัวละครไหนคุณคิดว่าข้างตู้คุณเนี่ยข้างตู้ที่คุณดูเนี่ยมันเหมาะกับ ID คุณไหมก็ลองตัดสินใจแล้วไปเปิดดูแล้วกันนะครับซึ่ง ผมจะมาใช้ตั๋วลุงที่เราแลกมาไปเปิดก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดว่าใช้ตั๋วลุงแล้วเปิดได้เลยเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเพิ่มไง นะครับมาดูซิว่าพลังของสายฟรีจะเป็นยังไงแต่บอกจะสายฟรีก็ไม่เชิงนะไปเอาพลังจากเพชรสำนึกบุญคุณน่ะซึ่งเพชรสำนึกบุญคุณก็คือเอามาจากการเติมเปิดนี่แหละไอ้เหี้ย นะฮะมาเรามาเปิดตู้โกฮังเลยอย่างที่บอกไปผมจะทุ่มแค่โกฮังนะครับโกฮังลูกเอ้ยมา มีลุ้นอยู่นะ21กว่าใบคือได้แบบตั้ง2 multi ละ2 multi มีลุ้นอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเปิดกันเลยผมจะไม่ใช้วิธีอะไรทั้งนั้นมาครับ7ใบตรวจลุงไปก่อนนะฮะ ดูสิว่าจะออกหรือเปล่าครับ ลุ้นมากเลยลุ้นให้เป็นมิติโลเซ่แบบง่ายๆเลยใช่ไหมมันจะได้แบบฟุบฟับรับโชคเลยอะ <laughs> โอเคครับ ดอกแรก7ใบแรกเหมือนยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันดูแบบโดดเดี่ยวเหลือเกินเลยฮะ โอเคมันเงียบมากจริงนะคือแบบแม่งซุปเปอร์ไซย่าขึ้นเต่าจบเลยอะไม่มีแปลงเป็นขั้นไหนเลยนะ โอ้โหมาถึงก็ SR ล้วน7ใบนะครับตั๋วลุงของเรานะครับสำนึกบุญคุณเอ้ยบุญคุณอันใหญ่หลวง มา อีก7ใบอีกรอบนึงก็จะเป็น7ใบสุดท้ายแล้วมันรู้สึกมันหายไวมากเลยกูเอาเพชรสำนึกบุญคุณมาแลกนี่มันคุ้มไหมเนี่ยนะแต่นั่นแหละเราต้องทำใจเข้าใจเลยครับว่ามันใช้ดวงในการเปิดแล้วแหละมาอ้าวกูเปิดตู้ทั้งทำไมเนี่ยเดี๋ยวนะผมไปเปิดตู้ทั้งเฉยเลยครับ แล้วผมไปเปิดตู้ทั้งเฉยเลยผมลืมเลื่อนเอาชิบหายเอ้ย ไปเปิดตู้ทั้งเฉยเลย แล้วเมื่อกี้คือแม่งออกแอนิเมชันเหมือนจะเป็นแอนิเมชันการันตี feature นะไอ้เหี้ย แล้วลืมเลื่อนนะลืมเลื่อนคือโกฮังมันอยู่ตู้ด้านล่างแล้วทางมันอยู่ตู้ด้านบนผมก็ต้องมาเลื่อนก่อนแล้วผมพูดเพลินแล้วผมก็เปิดไปเลยอ่ะ เห็นแค่ตั๋วมีแค่เปิดกูก็เปิดไปเลยโกนกเลยครับผมปลด2เส้นทางเรียบร้อยนะครับ ได้ตัวเหรียญเขียวเข้ามาเพิ่มเลยครับผม ไอ้เหี้ย กะจะมาเปิดตู้โกฮังแต่ได้โกคูนกจากตู้ทั้งไงงงกันดิงงกันสิงงนะสิโอ้โห2เส้นทางกับโกคูนกของเรานะครับก็ได้ตัวเหรียญเขียวมาแล้ว ถ้าได้เปิดถ้าไปลั่นเปิดตู้ทั้งแล้วออก LR ทั้งนี่กูลั่นจริงนะเนี่ย มาครับโอ้โหเสียดายเลย ถ้าเกิดว่าผมไปเปิดตู้โกฮังแล้วผมได้คานิวาเมื่อกี้คงจะเป็นไอคูลเลอร์เมทัลนั่นแหละซึ่งก็ไม่ดีเท่าโกนกนะงั้นอาจจะโชคดีที่ว่าเราไปลั่นเปิดตู้ทั้งก็ได้มาตู้โกฮังเอาใหม่นะครับ7ใบนี้ ขอแบบปุ๊บเป็นมิติโลเซ่ได้ไหมแบบจบๆเลยอะ จบๆเลยนะเพื่อนโกฮัง พลังของการกอบกู้อนาคตเว้ยมาฮึบ ยังไม่ขนาดนั้นเบต้าบินมาเบต้าขอร้องเลยฟิวชั่นกับเราเถอะนะ ขอร้องละครับพี่ ฟิวชั่นเถอะนะขอร้อง ไม่ฟิวมันไม่ฟิวมันไม่ฟิวมันไม่ฟิว ให้ตายเดี๋ยวเหมือนจะไม่ออกจริงอะไซยะหนึ่งอย่างนี้มันไม่น่าออกแล้วครับผมว่า เมื่อกี้ออกแหละแต่ออกไปเปิดตู้อื่นไงไปเปิดตู้ทั้งเฉยไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เครียดเลยกู นะครับตามนั้นนะครับอย่างน้อยก็ยังถือว่าตัวลุงเนี่ยมันยังให้ของดีแล้วมาคือโกนกอยู่ก็โอเคนะครับ ก็ดี ต่อไปนะครับได้เวลาเสียเพชรจริงๆจังๆในการเปิดแล้วนะครับ รู้สึกโอ้โหตัวเองแม่ง จนมากเลยอะยาจกมากเลยคือไม่เหลือเพชรอะไรเลยเหลือแค่90เม็ดเนี่ยนะ คือแบบไม่เหลือจริงๆครับผมเปิดหมดหน้าตักจริงกับไอ้ part แรกครับ part แรกแม่งกินไปเยอะมากเป็นแทบจะ 2,000 เพชรได้มาโกฮังเราไปลุยกันเลยครับ มันติแรกนะครับ30เพชรนะครับขอร้องออกมาออกมาออกแบบง่ายๆฮึบ คุณลินกับ18โอเคนะครับได้ feature นะครับผมจังหวะนี้ฮะ มาลองดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรครับ ขอร้องเลย ขอร้องเลยโกฮังมาหาเราหน่อยนะ มาเหอะเราเหอะโกฮัง มาส่งพลังให้เรามาทุกคนขอพลังหน่อยโอ้โห ได้เวลากลับไปอนาคตกันเถอะนะกระจกแตกเมื่อกี้ผมไม่เคยได้นะที่เป็นไมค์กับทั้งคุยกันอะ ได้แค่ทั้งโกเรนเจอร์ว่ะโอ้โหนี่ผมได้โกคูเหรียญเขียวทั้ง2ตู้เลยอะ ได้โกเรนเจอร์มาครับผมได้เหรียญเขียวรัวๆเลยนะแต่แบบผมไม่ได้ตัวใหม่อะ จะบอกว่าโกเรนเจอร์เนี่ยผมก็ได้เป็นทางที่2เหมือนกันนะรู้ป่ะ <laughs> โกเรนเจอร์กูก็2ทางแล้วตอนเนี้ยโกนกก็2ทางโกเรนเจอร์ก็2ทางนะครับ ดีอยู่ดีอยู่ มันแค่ไม่ได้หน้ามันแค่ไม่ได้ตัวใหม่แต่ถามว่าดีไหมคือโคตรดีแล้วนะครับโกเรนเจอร์บวกโกนกเนี่ยดีแล้วบูลลี่แถมด้วยโอเค กลายเป็นว่าบูลลี่นี่ผม 90% ด้วยนะครับมีลุ้น ECA แล้วเก่งมากๆบูลลี่เนี่ย ก็ไม่แย่เลยครับสำหรับ การเปิดใน multi แรกของตู้โกฮังได้โกเรนเจอร์มาปลด2เส้นทาง นะ ตอนนี้คือจะบ่นก็ไม่ได้แหละเพราะว่าเราได้ของดีมาแต่เราอยากได้โกฮังโกฮัง โกฮังโกฮัง โอเคบินมั่วเลยครับจังหวะนี้ฮะ จบแค่นี้แล้วกัน <laughs> คลิปกู มันประมาณนี้แหละนะ มีได้ก็ต้องมีเสีย มันติที่2ก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะกาลิกจูเนียเกินลุงซะด้วยเรานั่นนะต่อไปก็เปิดอีก50เพชรแล้วค่อยฟรีซึ่งผมเหลือเพชรแค่นี้ผมไม่เหลือเพชรเปิดแล้วอะ ด่านก็ไม่มีด่านมาให้ฟาร์มแม่งเอ้ยคือแบบแย่มากแม่งอัปเดตมาแต่ตู้แต่ด่านไม่มีเพิ่มเลยครับต้องมานั่งรอด่าน ECA หรือว่าด่านหลายๆอย่างเข้ามา กูต้องเติมอัดเปิดอย่างเดียวอย่างนี้เหรอโอ้โห นะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปเปิดกาชาแบบโคตรจะสั้นนะครับก็ไม่รู้ว่าผมจะไปหาเพชรจากที่ไหนมาเพิ่มแล้วมาเปิดไหมแบบเอามาต่อในคลิปเนี้ยนะเพราะเดี๋ยวคลิปแม่งสั้นไปก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้ายังไม่มีต่อก็ขอตัวจบคลิปตรงนี้เลยละกันนะครับแต่ถ้ามีต่อเนี่ยผมจะมีต่อท้ายให้ท้ายคลิปโอเคคลิปนี้เจอกันใหม่ไปแล้วครับผมใครได้ตัวละครอะไรกันบ้างเปิดไปกี่เพชรมาลองบอกผลสรุปกันได้นะครับผมเจอกันใหม่นะฮะใครที่กำลังแบบ ใครที่เพชรหมดแล้วก็ต้องทำใจเหมือนเราเลยนะทำใจเหมือนผมเลยที่ว่าต้องฟาร์มจากกิจกรรมเปิดหาเอาอย่างเดียวเลยตอนนี้คือไม่เหลือจริงๆนะครับผมเข้าใจคนหัวอกเดียวกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปเลยครับสวัสดีครับ มันยังไม่จบ <laughs> ชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับ100 บาทนะครับผมโปรโมชั่นฉลอง part 2ไอ้ห่า149 บาท30เพชรก็ไปที่เรียบร้อยแล้ว1รายนะครับมา มันยังไม่จบนะทุกคนเรามาดูของแถมดีกว่าว่าสรุปแล้วเนี่ยการเปิดกาชาของผมนะครับอนาคตของผมมันจะดำมืดต่อไปจมปักกับความเกลือหรือว่าจะเป็นอนาคตที่สดใสที่เราพร้อมจะทำคลิปรีวิวกันต่อนะครับผมเอางี้นะถ้าผมได้มันมาเลยอ่ะผมจะลงคลิปรีวิวมันวันนี้เลยเอาปะล่ะ ยังไงกูก็ทำอยู่แล้วเพราะว่ายังไงถึงแม้กูจะไม่ได้กูก็ทำคลิปยืมเพื่อนอยู่ดีนะครับดังนั้นไป let's go มันติ อีกรอบนึงแล้วไปฟรีกันมิติโลเซ่มาโกฮัง <laughs> ฮึกเหิมหน่อย ฮึกเหิมหน่อยก็ไม่ได้ฮะ <laughs> ว่าจะฮึกเหิมแบบขอพลังฮึกเหิมแล้วแม่งออกมาเลยอย่างเงี้ยแม่งไม่มีว่ะ โอเคครับมา ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรบ้างนะครับเพราะผมปิดเสียงไว้นะครับ จะได้แอบลุ้นมากกว่าแต่แอนิเมชันแค่นี้คือไม่ได้ลุ้นนะ ถ้าจะเป็นแค่ไซยะหนึ่งคือไม่ต้องลุ้นดีกว่านะผมว่านะโอ้โห เอาอีกแล้วโกฮัง ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องมันต้องยากตลอดเลยวะต้องยากก่อนแล้วค่อย เทนทางข้างตู้ <laughs> ไม่เคยได้ หายากเหลือเกินรู้สึกไอตัวพวกข้างตู้ตัวใหม่นะโอเคก็ดีอยู่นะครับนะต่อไปนะครับมันติดฟรีของเราแล้วก็จบคลิปกันก็ให้มันรู้ไปเลยว่าสุดท้ายผมจะได้ไหมหรือผมจะไม่ได้ในคลิปนี้แต่ผมเชื่อนะว่าคุณโกฮังนะครับผมโกฮังอนาคตเขาต้องมาหาผมแน่นอนผมเชื่อสุดใจเลย โกฮัง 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 ไอ้เวรเอ้ยทางนี่บินมา2รอบแล้วเนี่ยบินเอาโกเทนมาดิมึงเอาเจ้าเสือมาทำไมเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดตู้โกฮังของเราก็อย่างที่เห็นนะฮะ ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บรวดเร็ว speedrun นะเคฟ้าคาลิฟูล่าเขียวนะครับตรงนี้ก็ยังไม่เกินลุงมั้งได้อยู่ นั่นแหละฮะตามนั้นครับผมนั่นแหละครับตามนั้นนะครับสำหรับตู้โกฮังก็ไปแล้วนะครับ loop แรกก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ loop แรกบวกกับตั๋วที่เปิดแค่2รอบเพราะว่าไปเปิดตู้ผิดไปเปิดตู้ทั้งอีกรอบหนึ่งก็เลยอย่างที่เห็นนะครับผมก็เดี๋ยวเอาเป็นว่ายังไงได้ไม่ได้ค่อยเป็นนอกรอบทีหลังแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวผมก็ค่อยทำคลิปยืมเพื่อนเล่นอยู่ดีเพราะว่ามันสามารถยืมเพื่อนเล่นได้แบบ 200% นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปยืมเพื่อนเอาก็ได้นะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ